ตัดต้นกล้วยไปสับให้เป็ด แซ่บอยู่บ่กินใบกล้วย ฮะ อุ้ย มันอึดแนวกินเนาะ แห้งแล้งหลาย หญ้าก็บ่มี ไปหยังล่ะบักน้อยๆ นั่น โคล่า โกโก้ สามสหาย มีความสุขหลายบ่ลูก โอ้ย มีความสุขหลายพุ้น เป๊ปซี่กับโกโก้มาแล้วล่ะ นู่นนู่นนู่น พากันมาแล้ว เอ้า เอ้า มาหยอกกันต่อบัดนี้ เอ้า เออ ไปหยอกนำอ้าย อ้ายสิเล่นนำบ่ล่ะ เป๊ปซี่อย่ากวนลูก